สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะ โอเคพี่เมื่อวานพี่ปลา ไม่ได้รีวิวแหวนวงนี้นะแหวนวงนี้อยู่ที่ 2,500 นะลูกค้า ไซส์56นะคะลูกค้าอันนี้ไซส์56นะคะ ไซส์56อ่ะพี่ปลาใส่ให้ดูนี่ จะอยู่อย่างนี้นะไซส์56นะคะ 2,500 ค่ะ ไซส์56นะคะอันนี้ทับทิมรถเก่านะลูกค้า ทับทิมรถเก่า มันถึงเวลานอนพี่ปาแล้วนะแต่ว่าพี่ปาจะรีวิวไว้เผื่อใครตื่นเช้านะจะได้แบบมาดูมาชมอะไรเงี้ย นะคะโอเคต่อ อันนี้สีพาสเทลนะ สีพาสเทลปกติสีพาสเทลพี่ปาจะลดอยู่ที่ 1,850 นะคะงานปกติ 2,500 นะ ลดเหลือ 1,850 อ่ะพี่ปาวัดไซส์ให้ ไซส์ก็จะอยู่ที่56 57นะเนาะประมาณ อ๋อ56ค่ะลูกค้า56นะคะ56ให้ 1,850 นะวงนี้นะคะให้ 1,850 นะคะเผื่อลูกค้าชอบสีพาสเทลนะคะ สีพาสเทลใส่แล้วก็จะเป็นไหน56นะคะลูกค้า56ต้องใส่นิ้วนางนะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ เป็นกิมโบเซียงสตาร์นะคะ พอดีพี่ปาลงงานต่างหูนะ อ่ะลูกค้าดูต่างหูอันนี้นะคะอันนี้เป็นไพลิน ที่น้ำสวยนะ ไพลินน้ำสวยมีคู่เดียวนะคะ มีคู่เดียว นะคะเป็นงานชุบขาวนะคะอันนี้ให้ 2,500 นะคะอันนี้ขายพลอยค่ะไพลินค่ะ นะคะอันนี้ 2,500 นะลูกค้าอันนี้งานขายพลอยนะคะ แต่เรือนก็ หลายร้อยนะคะลูกค้า500-600ละค่าเรือนนะคะอันนี้งานแบบว่าพี่ปาขายพลอยนะ เผื่อลูกค้าเอาไปลงใหม่ได้เลยอันนี้งานสวย งานสวยนะคะ อันนี้ 2,500 นะคะ โอเค จะมี อ่ะ นี่เป็นไพลินนะคะ อันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์เมื่อตะกี้ชุบขาวนะคะหนา5ไมล์นะคะอันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ นี่นะคะ อันนี้1,250นะคะ ลูกค้า อันนี้ไพลินค่ะ พี่ปาวันนี้ก็มีการขายพวกขยะไหนอะเนาะ พี่ปาไม่เอามาเพราะว่า พี่ปามีเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน ค่อยไปซื้อพลอยนะคะ อ่ะ อันนี้1,250นะคะ ลูกค้า ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะ ต่อไปงานบุษราคัมอ่ะ งานนี้ก่อน อ่ะ อันนี้ปกติพี่ปาขายอยู่850นะคะ อันนี้งานเงินนะลูกค้า งานเงินนะคะ อันนี้ให้680บาทนะคะ680บาทนะคะ งานเงินอเมทิสนะคะ680บาท ต่างหูนะคะ ต่างหู อ่ะ ต่างหูมรกตค่ะ มรกตรุ่นนี้พี่ปาให้อยู่ที่ รุ่นนี้ปกติพี่ปาขายอยู่1,450นะ เป็นงานเงินนะคะ ชุบทองร้อยหนา5ใหม่นะคะ เป็นมรกตนะคะ อันนี้ลดให้เหลือชิ้นเดียวละ1,250นะคะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มรกตชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะ เป็นงานเงินนะลูกค้า งานเงินแท้ ต่อไปงาน อันนี้งานนี้พี่ปาทำโปรลดราคาอยู่นะ อันนี้850นะ อันนี้ลดราคานะลูกค้า หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วเดี๋ยวสั่งใหม่ <laughs> อาจจะเป็นแบบอื่นนะคะ แบบนี้จะไม่ลงแล้วนะคะ อันนี้ลดให้ค่ะ850พลอยไม่คิดค่าพลอยคิดแต่ค่าชุบนะลูกค้ารุ่นนี้ ใครซื้อไปถือว่าโอเค เพราะว่าพี่ปาไม่ได้คิดค่าพลอยนะคะ พี่ปาคิดแต่ค่าชุบนะคะ850รุ่นนี้พี่ปามี2คู่นะ อันนี้สีกีบบัวนะคะ850บาทนะคะ ถ้าอัพราคาเดิมจะอยู่ที่1,250นะ ไม่รู้วันไหนเจ้าจะอัพราคาเดิมนะ อันนี้ให้คลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ปาจะขึ้นแล้วต่างหูนะคะ พวกทับทิม แต่ว่าไพลินนะ ไอ้นี้ไพลินที่พี่ปาหามาใหม่นะ ไพลินเนี้ย หามาใหม่นะ แต่ว่าได้งานสวย อันนี้ได้2,500นะคะ 2,500น้ำนี้เลย ลูกค้าเอาพลอยไปลงใหม่ได้เลย ทีนี้ อ่ะ อันนี้สีแบบออกแม่โขงหน่อยนะคะ อันนี้ก็ได้2,500นะคะ เป็นงานเงินนะคะ ชุบทองร้อยหนา5ไมล์อันนี้เป็นงานเงินแท้นะคะ อันนี้เป็นงานเงินแท้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์คู่นี้ให้2,500นะคะ อ่ะ พอดีพี่ปาได้พลอยบุตรหมดแล้วหมดเลยนะคะ พลอยบุตรคัดสวยๆ คัดสวยๆ ออกมาขายโกดนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นงานชุบทองร้อยหนา5ไมล์อันนี้ได้1,850นะคะ1,850นะคะ ลูกค้าบอกราคาให้ด้วยนะ1,850อันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะ ลูกค้าคะ อันนี้เป็น ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะ อันนี้950นะคะ สีกีบบัวนะคะ พอดีพี่ปาเห็นลูกค้าชอบสีนี้พี่ปาก็เลยเอามานิดนึงสีนี้นะ <laughs> เจอพอดีนะคะ เอามานิดนึงนะคะ อันนี้950นะคะ ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ค่ะ อันนี้ชุบขาวนะลูกค้าชุบขาว ลูกค้าดูนะชุบขาว ชุบขาว อันนี้สวยนะคะ พี่ปาดูงานก่อน นี่ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะ 1,850 คู่นี้ชุบขาวนะคะ ชุบขาวแต่พลอยสวยไงพลอยสวยก็1,850นะคะ1,850นะคะ อันนี้ซื้อมาแพงค่ะพลอยมาแพงมากค่ะ 2-3 หมื่นนะคะ ลงมา ถ้าจะขายคู่หลักร้อยนี่ขายไม่ได้นะคะ ลงแล้ว คือลงแล้ว เครดิตเขาอยู่ไง ถ้าลงเงินสดก็ไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อนะคะ ลูกค้า เพราะว่าหลายหมื่นนะคะ ลงพลอยทีเป็นแสนนะจ๊ะ อันนี้ เป็นงานชุบขาวนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ1,850นะคะ ขายพลอยนะลูกค้าขายพลอย1,850นะ เอาได้อีกคู่หนึ่ง พี่ปาได้อีกคู่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นงาน เป็นงานเงินนะคะ อันนี้เป็นงานเงิน อันนี้ก็ งานเงินนะคะ อันนี้สีแบบ บุษราคัมแบบสีออกเหลืองๆหน่อย แต่ก็สวยบางกระจะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็1,850อันนี้งานเงินนะคะเรือนนี้งานเงินชุบคาชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะ ก็อยู่ลักษณะนี้นะคะ งานเงิน อันนี้เป็นงานเงินแท้นะจ๊ะ พอดีพี่ปาลงงาน พอดีพี่ปาเป็นพลอย อันนี้ อันนี้ให้1,250นะคะใช้57ค่ะ57พี่ปาเปลี่ยนพลอยแล้วค่ะ ก่อนเป็น โอปอเมื่อก่อนอยู่ที่850นี่พี่ปาเปลี่ยนเป็น ไพลินนะคะ1,250นะคะไซส์57อยู่อย่างนี้นะคะ เราจะใส่บนใส่ล่างก็ได้นะ 57นะคะ ลูกค้าอ่ะ จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นไพลินนะลูกค้าไพลิน 1,250อ่ะลูกค้า อันนี้ไซส์52นะ52รุ่นนี้นะคะอ่ะลูกค้าเดี๋ยวบางคนเขาไม่ happy กับแบบว่าบางคนนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ บางคนนะลูกค้านี่บอกไว้ก่อนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นประกายสวยนะคะ แต่เขามีสิวฝ้านะคะอ่ะ ลูกค้าดูนะ อ่ะเขามีสิวฝ้า แต่นี้ไม่ได้ถูกนะคะไซส์52นะคะ1,850เขามีสิวฝ้านะลูกค้าสิวมีสิวนิดนึงนะคะ ลูกค้า ก็มีสิวนิดนึงเห็นนะสิวนิดนึงแต่ว่าสีก็สวยเวลาเราใส่แต่ไกลนะสวยไหม52นะ อันนี้ให้1,850นะคะ ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะอ่ะอันนี้ให้1,850นะคะ52ค่ะ1,850เดี๋ยวนี้ทับทิมมาแพงมากค่ะ อ่ะอันนี้พี่ปลาเปลี่ยนเป็นบุษราคัมบางกะจะนะ บุษราคัมบางกะจะ ไซส์54นะ ปกติเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็นอัมพันธ์นะพี่ปลาขายอยู่650โอเค อันนี้บุษราคัมบางกะจะนะคะไซส์54พี่ปลาก็ขาย650นะคะ อันนี้บางกะจะนะคะบุษราคัมบางกะจะนะคะ650 บาทนะคะ ลูกค้าคะ อันนี้บุษราคัมบางกะจะนะคะ เมื่อก่อนเป็นพลอยอื่นนะ ราคา อันนี้ให้850นะไซส์54นะคะ อันนี้พี่ปาเปลี่ยนเป็นบุษราคัมบางกะจะนะคะ อันนี้ อ่ะ ไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าเดี๋ยวอ่ะอันนี้850นะคะ บางกะจะงานไม่ชุบเพิ่มนะลูกค้างานไม่ชุบเพิ่ม อะไรชุบเพิ่มก็จะบอกนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ บางงานก็ไม่ อันนี้57นะคะ57อันนี้มรกตนะคะ อันนี้งานขึ้นมือนะคะ ลูกค้าเป็นงานเงินชุบทองร้อยหนา5ไมล์อันนี้ 4,500ค่ะลูกค้า 4,500นะคะไซส์57 4,500อ่ะ นะคะ อันนี้57นะคะ ลูกค้า ขี้เหร่หน่อยนะคะ2,500นะคะ อันนี้เป็นเพชรซีเพชรลูกโลกนะคะ2,500ไซส์57วันนี้ไม่ได้สั่งมรกตเพิ่มนะคะ ของเก่ายังขายไม่หมด ลูกค้า อันนี้เป็นทับทิมนะคะ วัดไซส์ก่อน อ่ะ56ลูกค้า56 56 950นะรุ่นนี้56นะคะ950รุ่นนี้ เมื่อกี้ลืมใส่ให้ลูกค้าดูนะใช่ไหม ต้องใส่ให้ลูกค้าดูอ่ะ นี่57นะคะ57 57 4,500นะคะ อันนี้งานขึ้นมือนะคะ 4,500แต่ลูกค้าจะเอางานสำเร็จก็อยู่ที่ 2,500นะคะอ่ะ อันนี้ก็57นะคะงานสำเร็จเป็นเพชรลูกโลกนะคะแต่เมื่อกี้งานเงินชุบทองร้อยหนา5ไมล์เป็นงานขึ้นมือ อันนี้เป็นหยดน้ำสตาร์นะคะลูกค้าอันรุ่นนี้850เราวัดไซส์กัน ประมาณ55นะลูกค้า55 55 56นี่แหละ อันนี้อยู่ที่850นะ850อันนี้เป็นโกเมนนะลูกค้า850 บาทงานเงินนะคะ53ลูกค้า งานเงิน53เนี่ย งานเงิน53อันนี้งานโกเมนนะ งานเงิน53แถมข้อมือโกเมนให้เส้นหนึ่งวงนี้นะเฉพาะวงนี้นะคะพอดีพี่บามีพลอยโกเมนอยู่ แถมโกเมนให้เส้นหนึ่งนะคะอันนี้850แถมก็คือแถมนะคะแต่วงอื่นไม่ได้แถมนะคะ แถมวงที่ อ่ะลูกค้าอันนี้สีกีบบัวนะคะ อันนี้ไซส์ อุ้ย นี่62ได้นะ อันนี้62นะลูกค้า850 62นะคะ850 62 850นี่นะคะ62 850 บาท ต่อไปบุษราคัมบางกะจะพอดีพี่ปาได้มานะคะ อันนี้ วัดแล้วประมาณ 1.5 กะรัตได้นะอ่ะ เย็นเจ้ะ อ่ะนี่นะคะน่าจะ56นะลูกค้า56 1,250พอโอเค 1,250พอดีได้มาหลายเม็ด แต่ไม่ได้ว่า จะขายถูกเพราะว่ามาแพงนะคะ อ่ะ บางกะจะวงนี้นะคะวงนี้ก็ 1,250นะบางกะจะขอคิด 1,250นะคะ พี่ปาลงพลอยใหม่นะคะ พี่ปาลงพลอยใหม่พี่ดาดูว่าพี่ปาอัดกาวเปล่า นะคะอันนี้ 1,250นะลูกค้าอ่ะไซส์58นะลูกค้าประมาณ58นะคะ1,250นะ ลูกค้านี้ปีเสีย 2,500 นะจาก 4,500 ชิ้นเดียวละสวยสวยนะลูกค้าบอกให้สวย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  ปีเสียแล้วก็ เห็นไหมคะสวยนะบอกให้ ไม่ผิดหวังค่าขึ้น มืออยู่ที่ 4,500 ค่าไหมทองต่างหากนะนี่พี่ปามาลดพี่ปามาลด พี่ปาเอามาลดเอาลูกค้ามีอีกวงหนึ่งแหวนวงนี้โอปอนะ 1,250 สวยมาก วงนี้ไซส์55 55มี55กับ57นะ 1,250เนียบไว้ กำลังดูว่ามีอะไรให้ขายไหม ลูกค้าเนี้ยสวยนะพี่ปาอยากเปลี่ยนสีแดงก็รุ่นสีแดงขายไปแล้วแต่รุ่นสีชมพูจะอยู่ที่ 1,850 รุ่นสีแดงอยู่ที่ 1,950 ตอนนี้สีแดงยังมีอยู่นะ จี้นะคะงานจี้สีแดงยังมีอยู่ อันนี้ 1,850 ลูกค้า แม่เขาง่วงนอนแล้ว อันนี้พี่ปาตั้งใจหาแบบว่าให้ เพื่อนๆหัวเราะพี่ปาหาแบบว่าง่วงนอนจริงๆไม่ได้ง่วงนอนเล่นนั่งทำงานนั่งเคลียร์งานนะ สุขภาพก็ยังไม่หายดีนะคะ แต่เป็นคนที่ถ้าไม่ง่วงไม่นอนนะคะ นอนไม่หลับค่ะถึง อันนี้980นะลูกค้า จี้หัวใจสวยสวย จี้หัวใจ980นะนี่นะคะ ข้างหลังก็จะอันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะลูกค้า980ถือว่าถูกนะคะ พี่ปาลดให้ปกติพี่ปาต้องขาย 1,250 นะ ลดจาก 1,250 บาทเหลือ980ไม่รู้จะวางไว้ไหน หลวงปู่ทวดใครสั่งพี่ปามารับด้วยแต่นี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะอยู่ที่980 บาท ใครรับหลวงปู่ทวดมาเลยมารับไปเลยลงให้แล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆ ตัดหน้าไม่รู้ด้วยนะ จะมีเพื่อนๆตัดหน้าไม่รู้ด้วยนะคะ ลูกค้าพี่ปา อันนี้เม็ดไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าเม็ดใหญ่แบบว่าหลายๆกะรัตอ่ะ พี่ปาก็จะขายอยู่ที่ 8,500 6,500 อะไรเงี้ยแต่เส้นนี้ให้ 4,500 นะคะ ถ้าเป็นทับทิมมา 2,500 ค่ะแต่เนี่ยนี่เป็นบุตรนะคะไม่ ได้อย่างเงี้ย ไม่มีแล้วพลอย <laughs> ไม่มีพลอยลง นะคะได้มานิดหนึ่งแพงมากนะคะนี่ได้ 4,500 นะคะลูกค้า4,500 3 เม็ด 3 เม็ด 4,500 ตกเม็ดละเท่าไหร่ เม็ดละ 1,500 นะ เม็ดละ 1,500 4,500 เม็ดละ 1,500 ก็โอเคนะ เม็ดใหญ่ แต่ไม่ได้หนามาก ถ้ารุ่นหนา หนาหลายกะรัตนี้จะขายอยู่ที่ 8,500 เพราะพี่ปาเคยขายอยู่นะคะ นี่พี่ปาใส่อยู่ ก็สวย พอดี แหวนไม่มีเรือนแบบว่า ไม่มีเรือนที่แบบ สีทองอ่ะ ชุบขาวมา เพราะว่าชุบทองแพงค่ะ ชุบทองแพง ชุบทองแพงค่ะ ชุบขาวแทน <laughs> พอชุบทองแพงใช่ไหม แล้วมาขาย ถูกๆอ่ะ แม่ค้า แบบ มองกำไรไม่เห็นเลยอะค่ะ คือมาขายถูกกว่าค่าชุบอะ คือนะ พอถึงคราแบบเราอยากโละของอะไรเงี้ย มันก็ต้องขาดทุนนะคะลูกค้า แต่ถ้าเราขายอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เราไม่รีบ เราไม่เร่ง เราไม่รีบใช้เงิน เราก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ นี่ 1,250 นะ ชุบแล้วนะ ประมาณกี่กะรัตอะพี่ปา เดี๋ยวพี่ปาชั่งนะ ชั่งน้ำหนักกี่กรัมเนาะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันมีเหล็กลวดอยู่ด้วยไง ง่วงนอนละ ไม่ชั่งแล้วนะ อ่ะ อยู่ลักษณะอย่างเงี้ยนะ นี่ 1,250 ชุบขาวเรียบร้อยแล้ว ง่วงนอนแล้ว ไม่ไหวอ่ะ นอนก่อนเนาะ โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ